ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แบบเจ๊ยังไม่มีอะไรเลยครับ ลูกพี่ไม่ทิ้งผมผมก็ไม่ทิ้งลูกพี่ครับ
อ่ะตบมือให้กับผู้อาวุโสสูงที่สุดในบรรดาพนักงานของพวกเรา เชิญพี่แบงค์ให้โอวาทกับน้องๆหน่อยนะคะ หล่อมากวันนี้ปีนี้ผมก็ยังโอม
ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แบบเจ๊ยังไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
พี่แบงค์นี่เป็นคนที่ทำให้เจ๊ขายออนไลน์คนแรกของประเทศนี้นะ มีตัวละครลับ เพราะว่าขายอยู่ตลาดนัดฝนตกสามวันติดไอ้เฮียนี่ทวงตังค่าแรง กูก็ไม่มีจ่ายเจ๊ตังอ่ะ
ผมก็ไม่มีกินครับ
อ่ะ
จริงก็เหมือนทุกปีครับผมก็พูดอะผมอยู่ด้วยใจครับ อยู่ด้วยใจมาตลอดครับ ลูกพี่ไม่ทิ้งผมผมก็ไม่ทิ้งลูกพี่ครับคนที่มาเพิ่งมาอยู่ใหม่อะผมจะฝากไว้นิดนึงครับทนเขาด่าได้ก็อยู่ที่นี่ได้ครับผม ลูกพี่ไม่ทิ้งผมผมก็ไม่ทิ้งลูกพี่ครับ